กว่าจะแต่งออกมาหล่อแบบเนี้ย พี่ๆคิดว่าต้องทำยังไงบ้าง สวัสดีค่ะแอนนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาให้ดูรถหล่อๆอีกคันหนึ่งเลย คือแต่งเพิ่งเสร็จ แล้วก็แอนก็เลยแบบว่ามาอัปเดตให้ลูกค้าไปแล้ว แล้วลูกค้าเนี่ยก็ ติชมมาแล้วค่ะ <laughs> ตอนแรกก็บอกว่ามันไม่ตรงปกก็เลยถ่ายคลิปไปดีกว่า จะได้รู้สึกว่ามันดูหล่อขึ้นอีกหน่อย แล้วพรุ่งนี้เขารับรถแล้วนะคะ พรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับรถนะคะ ก็แอนเลยแบบว่ามาอัปเดตความหล่อให้กับพี่ๆหลาย ๆ คนที่กำลังลังเล แล้วก็กำลังตัดสินใจ สิ้นปีนี้ปีใหม่นี้อยากจะได้รถหล่อๆกลับบ้าน มาดูก่อนว่า คันนี้แต่งอะไรไปบ้าง รุ่นนี้เป็น EVEREST SPORT บวกแพ็คนั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวน้อง 1,580,000 บาท ไม่รวมแต่งนะคะ หลายคลิปแอนก็แจ้งอยู่แล้วว่าไม่รวมแต่งแต่อยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ทักแชทมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนมาปรึกษาก่อนได้ว่าอยากแต่งอะไรไปบ้าง บางอย่างแอนแถมให้ได้แอนแถมให้แน่นอนจัดเต็มให้อยู่แล้ว แต่บางอย่างอาจจะต้องเพิ่มงบประมาณให้แอนด้วยนะ เพราะว่าแอนไม่สามารถที่จะมาแต่งได้แบบนี้ให้หล่อๆแบบนี้ งบแอนไม่พอค่ะ <laughs> ต้องบอกงี้งบไม่พอ แล้วก็จะได้หล่อๆแบบนี้ไหมไม่ได้แน่นอน มาเริ่มจากที่สีตัวรถก่อนเลย สีคันนี้เป็นจริงๆสีดำ สีพื้นฐานของเขาสีดำแต่คันนี้เขา wrap ฟิล์ม wrap มาเป็นสีที่ถูกใจ แล้วทำไมเขาถึงต้อง wrap ล่ะ ตัวนี้ลูกค้าบอกกับแอนเลยว่าเป็นคนที่รักรถมาก อยากให้มันถนอมสีตัวรถบวกกับมันกันสะเก็ดหินได้ด้วย มันกันได้ในระดับหนึ่ง มันไม่ใช่ว่ามันกันได้ 100% นะคะ แต่การ 100% ถามว่ามีไหมมีค่ะ แต่อันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าอยากได้ เพราะมันเป็นแค่แรปฟิล์มใส่นั่นเอง แต่อันนี้อยากได้สีสีไง ก็ต้องมาในเวที่ กันได้ในระดับหนึ่ง อันนี้เขารักรถก็ต้องแรปฟิล์มเข้าไป บวกกับตรงนี้ค่ะ นี่ใส่กระจังตัว FORD เป็นกระจังหน้าแรนดอม ซึ่งเป็นกระจังหน้านี้ที่หล่อแบบ100 เมตร ตอนกลางคืนมองไม่เห็นหรอกค่ะ <laughs> ถ้ามองจากกระจกหลังมองไม่เห็นแน่นอน แต่ตัวเนี้ยเขาใส่มากลางคืนมองไม่เห็นใช่ไหม แต่กลางวันมองเห็นแบบ 100% เลย หล่อแบบ100 เมตร ก็เนี่ยเด่นๆของเขานะคะ ก็จะมีอักษรใช่ไหม F สีแดง สีน้ำเงินตัดกัน บวกกับไฟนี่ ไฟ mini light ค่ะ ถ้ากลางคืนจะเห็นมิติตัวด้านหน้าของรถด้วย เดี๋ยวแอนเปิดให้ดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอนเปิดให้ดู แค่เปิดประตูเนี่ยเขาก็ขึ้นไฟให้แล้ว นี่ เห็นไหมคะ เนี่ย อันเนี้ยคือถ้ากลางคืนอะไฟเขาจะมีทางด้านข้าง ไฟอันเนี้ยสามารถที่จะ แรปก็ได้หรือทำสีก็ได้ แต่เขาอยากได้ให้มันมีไฟที่แบบด้านข้างหล่อๆหน่อย แล้วก็มามีไฟนี่ mini light อันนี้มันเป็นไฟแสงสีขาว ซึ่งสามารถทำสีอื่นได้ไหมได้ จะมีสีส้มด้วย แล้วก็สีขาวด้วย แต่อันนี้มันตัดกันตรงที่ไฟ C-cam ที่มองหล่อ คือ ด้านหลังอะถ้ามองจาก100 เมตรอะจากกระจกอะค่ะ อันนี้เห็นเด่นมาก เป็นไฟ C-cam ที่มองออกได้เลยว่าเป็นรู้เลยว่าเป็นฟอร์ดรุ่นไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่มีกล้อง 360 ซึ่งกระจังของเราเนี่ยที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันตรงรุ่นนะคะ มันจะมีกระจังตรงเนี้ย ที่รู้ได้เลยว่าตรงรุ่นแน่นอน เพราะกล้องเราไม่ได้ขยับเขยื้อนมันตรงรุ่นมันจะตรงกันกับตัวกล้องด้านบนนั่นเอง บวกกับตรงนี้ค่ะชุดแต่งนี่ ชุดแต่ง AKC อันนี้เถียงกันก็หลายรอบเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่เขาไม่เคยเห็นตัวจริง พอมาดูตัวจริง มาเลือกของแต่งจริงๆอ่ะถูกใจ AKC มากกว่า แอนอะแนะนำไปหลายแบบ เพราะว่าลูกค้าดูในรูปมันไม่ตรงปกไง มันเหมือนมันไม่ค่อยเห็นมิติตัวรถ มันไม่เห็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ค่อยเห็นเหมือนคล้ายๆ มีเงาสะท้อนบ้างเวลาถ่ายรูปมันเลยแบบดูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหล่อ แต่บางคนก็มองว่าหล่อ แต่เห็นคลิปก็หล่อกว่า แต่มาดูตัวจริงหล่อหนักกว่าเดิมอีกถูกใจโดนป้ายยาเป็นชุดแต่ง AKC แอนแนะนำไป อันเนี้ยเป็นการที่เราใส่ครอบเข้าไป ชุดแต่งเนี่ยมันเป็นการที่ครอบแล้วก็ไม่ได้เจาะกับตัวรถไม่ได้แบบว่าเจาะ body ด้านในของรถนะคะ อันนี้เป็นการครอบแล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็ปลอดภัยนะ เวลาโดนชนโดนอะไรเงี้ยมันยังไม่ถึงตัวรถไง ก็เลยรู้สึกว่าเอาเป็นชุดแต่งที่ชอบดีกว่า อยากได้เป็นชุดแต่ง AKC มันดู high ไง แอนก็มองดูว่าเอ้ยมันดู high คนละแบบเลย ถ้าเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์มันหน้ามันจะเชิดขึ้น มันก็จะดูแบบบึกๆไงดุๆไง แต่อันนี้ดู high เลยค่ะ เพราะว่า สีอ่ะมันเป็นคล้ายๆสีเทาพอสที่มันดู soft ลงนิดนึงไม่ได้เข้มไม่ใช่สีเหมือนสีเทาแลมโบหรือเทาของเกของแรปเตอร์นะ แต่อันนี้มันจะดูเทานมหน่อย มันจะดูแบบสว่างกว่า แล้วก็ดูสวย มันก็เลยดู high แอนก็เลยบอกว่าเอาแบบ high ดีกว่าพี่ เอาแบบพรีเมียมไปเลย มันจะได้ดูตัดกัน แล้วก็เอาดำเงามาตัดกันอีก ก็เนี่ยเห็นปะตัวครอบก็เป็นดำเงา นี่มีขอบเขาเรียกอะไรคิ้วอะค่ะ คิ้วด้านข้างของไฟอะ มีครอบแบบดำเงาให้ด้วย อันนี้ลูกค้าเลือกใส่นะคะ แล้วก็มาดูที่ไฟแล้วไฟเนี่ยมันเป็น multi reflector ซึ่งไฟของเราเนี่ยถามว่ากลางคืนมองชัดไหม มันไม่ได้ชัดมาก เพราะว่ามันไม่ใช่ไฟลูกแก้ว ถามว่ามองกลางคืนมองยากไหมสำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดี ถ้ากลางคืนเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุเวลาขับรถกลางคืนมองยากนะคะ บวกกับฟิล์มเนี่ย อันนี้เดี๋ยวแอนจะพูดถึงอีกทีหนึ่ง แล้วถ้าอยากจะให้ไฟมันสว่างขึ้นอีกนิดนึง ไม่ใช่ว่าอีกนิดนึง อีกหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ ก็ตรงนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกของเรา มันมีเป็นไฟตัดหมอก LED เปิดควบคู่กันไปได้เลยนะคะ สามารถที่จะให้ไฟเนี่ยมันสว่างขึ้น มันเห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้าเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอนจะเปิดห้องเครื่องให้ดูว่าหน้าตาห้องเครื่องเป็นยังไง โดยปกติแอนก็เปิดทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะเปิดให้ดูสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ ที่อยากจะเปิดฝากระโปรงเอง หรือ คุณพ่อบ้านที่อยากจะเปิดฝากระโปรงเอง รู้สึกว่าบางท่านก็มีอายุแล้วนะคะ แต่บางท่านก็รู้สึกว่า อยากจะติดตั้งฝากระโปรงนะคะ ติดตั้งโช้คฝากระโปรงนี่ ตรงเนี้ยถ้าอยากจะติดตั้งเพิ่มอันนี้แอนแถมให้เลย แอนจะแถมให้กับลูกค้าที่อยากจะใส่เพิ่มเติม แต่ถ้าบางท่านไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคานเดิมแอนก็เอาใส่ไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าอันเนี้ยเวลาเปิดเห็นปะแอนไม่ต้องใช้แรงเยอะเลย แค่ดันขึ้น ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ แค่เนี้ยก็เปิดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ก็เหมาะกับคุณที่คุณแม่บ้านมาเปิดเองด้วย คุณพ่อบ้านเปิดเองด้วยนะคะ แล้วมือไม่ค่อยมีแรง แค่นี้ก็ง่ายสุดแล้ว แล้วก็มาดูนี่คือหน้าตาห้องเครื่องของเรานะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 แรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันนะคะ ก็เป็นตัวซับโฟม มีซับโฟมให้ อันนี้ก็เอาอะไรมาสเปรย์มาฉีดนิดนึง กันหนูนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ตัวโฟม มันจะโดนหนูกัดบ่อยมาก อันนี้ด้านข้างค่ะ อันนี้จะเป็น single turbo นะ ตัวนี้นะคะ มันจะมี 2 แบบคือ single turbo กับ bi-turbo ตัวนี้เป็นขับ 2 จะมี single turbo มาให้ แล้วเป็นเกียร์ออโต้ 6 speed ถามว่าอัตราการเร่งเนี่ยขับตอบโจทย์กันไหม กับลูกค้าต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยขับรถเร็วเนี่ยในความเร็วยังไง ในความเร็วไม่เหมือนกันตรงที่ว่าลูกค้าบางท่านขับ 103 104 105 อันนี้แอนต้องบอกว่าไม่ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าลูกค้าบางท่านบอกกับแอนว่าพี่ไม่ได้เป็นคนขับรถเร็ว อันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าอัตราการเร่งจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเวลาที่ลูกค้าเหยียบปุ๊บ มันอาจจะมี delay นิดนึง สำหรับรุ่นขับ 2 แต่ถ้าเป็น bi-turbo เนี่ยอาจจะติดขึ้นมาอีกนิดนึง คือมันไม่แตกต่างกันมาก แต่ถามว่าตอบโจทย์ใน ขับกรุงเทพขับต่างจังหวัดขับเรื่อยๆ ไม่ได้ขับเร็ว อันนี้ตอบโจทย์ค่ะ อันนี้แอนก็แนะนำเนี่ยถึงบอกว่าคุ้มมากๆ ที่ลูกค้าเลือกกันเนี่ยส่วนมากในราคาเลนนี้เราเอามาแต่งอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์แหละ แล้วก็มาดูเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นเบรก electronic brake booster หรือเบรกไฟฟ้า ตัวนี้การทำงานของเขาเนี่ยเป็นการเบรกแบบ smooth ซึ่ง เวลาที่เราใช้โหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดโหมดเนี่ยนะคะให้ใช้งานเนี่ยทั้งหมด4โหมด โหมดปกติลากพ่วงบ้างลากจูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าลูกค้าจะใช้โหมดแต่ละโหมดนะคะเวลาออฟโรดหรือว่าจะใช้จริงๆน้ำมันของเขาเนี่ยจะกระจายแรงดันไม่เท่ากันน้ำมันเนี่ยเขาจะกระจายไปทั้ง4ล้อไม่เท่ากันในแต่ละโหมดที่ลูกค้าใช้หรือเวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกน้ำมันเบรกมันก็จะให้ไม่เท่ากันทั้ง4ล้อในแต่ละโหมดที่ลูกค้าใช้หรือความเร็วที่ลูกค้าใช้ด้วยนั่นเองแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบรกนะคะน้ำยา air coolant ตรงนี้ก็จะอยู่ฝั่งของเหลวแล้วก็ตรงนี้เวลาเติมนะคะช่องก้านปัดน้ำฝนเติมตรงนี้ได้เลยอันนี้ท่อดักอากาศนี่ท่อดักอากาศแล้วก็จะมีตัวกรอง สลับกันสลับกัน แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะตัวนี้เป็นตัวพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยรีเลย์ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์เวลาที่เราเดินทางไกลตัวนี้จะเสียงดังกว่าเครื่องยนต์เราอีกเพราะว่าด้วยความที่ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ระบายความร้อนของเครื่องยนต์ไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้แล้วตรงนี้ก็จะไม่มีสายพานมูเล่ไม่มีอะไรที่มาระยงระยางตรงนี้ไม่ได้ทำงานหนักแล้วเพราะด้วยความที่เดี๋ยวนี้ฟอร์ดใส่ใจมากขึ้นเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหรือเจอบ่อยๆเยอะขึ้น เวลาโดนชนหน้ามันยุบเข้าไปอยู่แล้วค่ะแต่อันเนี้ยเขาเว้นช่องว่างไว้ให้เวลาที่มันไม่โดนห้องเครื่องมันไม่โดนตัวเครื่องยนต์มันยังสตาร์ทได้อยู่แล้วขับไปจอดในที่ปลอดภัยอันเนี้ยตอบโจทย์กับลูกค้าที่รู้สึกว่าฟอร์ดใส่ใจรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นบวกกับตรงนี้แบตเตอรี่ AGM หรือ Fomoco ขนาด 80 แอมป์หรือ 800 CCA ตัวนี้มันจะเป็นสำหรับที่ลูกค้าออฟโรด สายลุยตั้งแคมป์บ้างชอบเอาไปบุกเบิกเลยอันนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าข้อดีของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีโครงกิจที่อยู่ด้านในเอาไว้ซับของเหลวแล้วมันจะมีอีตัวที่ว่าคล้ายๆเป็นตัวแผ่นคูลฟิเวอร์อะซับอยู่ด้านบนเพื่อที่จะไม่ให้ไอตัวของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยมันไปกระเชาะไปกระเด็นโดนห้องเครื่องสายออฟโรดก็เลยไม่ต้องห่วงเลยว่าแบตเราเนี่ยจะโคลงเคงไหมมันอยู่ที่เดิมมันไม่ไปไหนเลยมันโดนล็อกไว้แล้วค่ะ มันยังอยู่ตรงนี้ของเหลวมันไม่กระเด็นไปไหนแน่นอนแล้วก็บวกกับตรงนี้ค่ะมันจะมีตัวที่ลูกค้าสายแคมปิ้งอะเนาะเขาอาจจะแบบต้องต่อไฟหรือว่าอะไรเงี้ย สายแคมปิ้งเขาต้องการใช้สปอตไลท์นี่เขามาต่อตรงนี้นี่เขาจะมีขั้วต่อให้เรียบร้อยค่ะไม่ต้องห่วงจะใช้ไฟเท่าไหร่อะอยากจะใช้กี่ดวงมาใช้ตรงนี้มาเชื่อมต่อได้เลยแค่เนี้ย ลูกค้าสายแคมปิ้งก็ตอบโจทย์แล้วใช้ไฟจะทำอะไรหุงข้าวได้ไหมได้ แต่ก็ต้องสตาร์ทไฟสตาร์ทรถควบคู่ไปด้วยนะเผื่อแบตมันหมดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ไดชาร์จของเราขนาด250แอมป์โอ้ก็ถือว่าใหญ่กว่ารถบ้านทั่วไปแล้วก็เยอะกว่ารถบ้านทั่วไปด้วยเมื่อก่อนมันแค่210เองอะเดี๋ยวนี้ฟอร์ดเพิ่มมาให้อีกเป็น250แอมป์แม่ตอบโจทย์กับสายแคมปิ้งมากเพราะแอนคนนึงก็ชอบสายแคมปิ้งเหมือนกันอยากไปเข้าป่าอยากไปตั้งแคมป์เลยตอนนี้ <laughs> มาตอนนี้ค่ะ ต่อให้ Ford ของเราเนี่ยมีระบบไฟเยอะอะช่วยเหลือการขับขี่ ต่อให้ระบบไฟของ Ford เนี่ยเยอะ ทั้งช่วยการขับขี่หรือระบบของการขับ ต่อให้ระบบ Ford เนี่ย ใครก็หลายคนก็พูดชอบบอกว่าเนี่ยระบบไฟ Ford มันเยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะแอนมองว่าเนี่ย ต่อให้เยอะแค่ไหนอ่ะไดชาร์จแบตเตอรี่ ของเราอ่ะจ่ายไฟได้ลึกแล้วก็เสถียรมากแอนก็เลยรู้สึกว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยไม่ใช่แค่ไปตั้งแคมป์นะ ไปไหนๆเดินทางต่างจังหวัดหรือจะเอาใช้รถภายในเมืองหรือจะขับแค่สั้นๆก็ตอบโจทย์กับลูกค้าหลายท่านมาก มาดูด้านข้างต่อนี่ค่ะท่อแอร์ต่อให้ท่อแอร์เล็กขนาดเนี้ยบอกได้เลยว่าแผงแอร์ด้านหน้าใหญ่มากทำความเย็นได้เร็วเลยนะแอนชอบเรื่องแอร์ของ Ford มากเลยนะเพราะว่าแผงแอร์ของเขาเนี่ยมันรับลมได้เร็วและทำความเย็นได้เร็วด้วย ขนาดเปิดแบบประมาณแบบ Max AC เลยนะ10เลย10วิแอนให้เลย10วิ เย็นเร็วจริง หัวเนี่ยจากเปียกๆอะฉ่ำเลยนะไปขึ้นรถสตาร์ทรถเปิด Max AC เวลาแอนรีวิวเนี่ยแล้วแอนชอบสตาร์ทรถเนี่ยไม่ใช่เลยนะเปิด Max AC แล้วทำความเย็นให้ตัวเองอะ หายร้อน <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคะอยากให้เหงื่อมันหายแบบหายไปเลยอะอะไรเงี้ย มาอันนี้คือภายในนะแต่เวลาปิดเดี๋ยวแอนจะปิดให้ดูเวลาปิดก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะปิดแล้วก็ปล่อย นี่เวลาปล่อยคือปล่อยเลยนะแอนไม่ได้เป็นคนไปกดนะคะแค่ปล่อยให้เขาปิดไปเลยแค่นี้ก็ง่ายตอบโจทย์ด้วยกับคนที่รู้สึกว่าปิดฝากระโปรงแบบนี้โช้คค้ำมันปิดยากจริงๆไม่ค่ะง่ายเลยปล่อยไปปิดได้เลยค่ะมาดูด้านข้างต่อนี่ด้านข้างที่แอนอยากอวดมาก <laughs> ด้านข้างที่แบบลูกค้าหลายคนชอบ แล้วใส่กันเยอะถามว่าใส่เยอะไหมก็เยอะนะคะแล้วแต่คนชอบใครใส่ลุยใครชอบขับความเร็วแบบ103 104 105 106คือแอนก็มองว่าเร็วแล้วนะแต่ถ้าบอกว่าพี่อ่ะเป็นสายซิ่งพี่เป็นนักแต่งรถพี่ชอบแต่งรถบอกแอนได้เลยค่ะแอนก็จัดหล่อๆแบบนี้ให้ได้เลยนะคะต้องบอกว่าอยากจะโชว์เบรกไหมถ้าอยากโชว์เบรกแนะนำเลยนะคะแม็กอันนี้นี่แม็กเป็นแม็กขอบ20นะคะเป็นก้านวายที่โชว์ปั๊มเบรกได้หล่อมากแล้วลูกค้าเนี่ยก็หลายคนชอบแม็กแบบอื่นแต่มันไม่โชว์เบรกก็ต้องตัดไปนะคะแล้วก็มาดูเบรกที่เขาใส่เข้ามาแล้วอยากจะโชว์เบรกเนี่ย แอนแนะนำได้ลายนี้แหละที่หล่อสุดละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะแม็กเป็นแม็กขอบ20ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยเลือกได้ทุกลายแต่ถ้าไม่ใส่เบรกก็เลือกได้ทุกลายเหมือนกันนะคะยางที่ลูกค้าใส่มาเลือกเป็นโตโยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นตัวนี้กึ่งออฟโรด RT เนี่ยในระหว่าง103 120 102 103เนี่ย มันไม่ได้มีเสียงดังถึงขั้นวึงวึงเหมือน MT ไม่ใช่นะคะ อันนี้กึ่งออฟโรดคือลูกค้าเนี่ยเดินทางต่างจังหวัดด้วย แต่จริงๆเลยที่ตอบโจทย์เขาเนี่ยเขาชอบตรงที่ว่ามันลายดอกมันชัด มันดูหล่อ มันดูเต็ม มันดูคือมันดูเต็มซุ้มเลย อันนี้คือลูกค้าโหลดลงประมาณ 2 นิ้ว โหลดประมาณ 2 นิ้วเนี่ยมันเป็นถึงแอนถึงได้บอกว่าเป็นสุลต่านที่ไม่ได้ชื่อนี้ง่าย ๆนะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยก็บอกว่าแอนพี่อยากใส่ยางที่มันดูใหญ่ดูเต็ม แอนจะแนะนำเป็นยางที่ RT เพราะดอกยางมันชัด บวกกับใส่ยางนะคะ 275 แก้มยางเนี่ย 55 แต่ถ้าตัวนี้ใส่ยางใหญ่ หน้าใหญ่ แก้มก็ใหญ่ ก็จะต้องติดปัญหาตรงนี้ค่ะนี่ ตัวนี้เราต้องทำการปาดซุ้มเพื่อที่จะให้เวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวามันไม่ติด เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าใส่แก้มใหญ่ มันจะติดตรงเนี้ยเวลาองศาเลี้ยวอ่ะมันจะต้องติดแน่นอน เราต้องทำการปาดซุ้มเพื่อที่จะให้เวลาพี่อ่ะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือถอยหลังหรือยูเทิร์นแบบโค้งสุดเลยอ่ะมันไม่ติด ถ้าตรงนั้นติดอะค่ะ ตรงเนี้ย แตกได้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันต้องทำการปาดซุ้ม ถ้าลูกค้าคนไหนยอม อย่างพี่เขาอะยอมให้แอนปาดซุ้ม เพราะว่าคือมันอยากได้ fitment ที่ดุอะก็เลยต้องใส่ยางใหญ่หน่อย แก้มใหญ่หน่อย ถามว่าอยากใส่ให้มันดูหล่อ แอนจะแนะนำให้เป็น 265 แก้มยาง 50 มันแก้มยางมันจะเตี้ยลงมา ก็ใส่เป็น AT ก็ได้ AT ก็เป็นแบบถนนวิ่งกึ่งเป็นถนนดำที่วิ่งเงียบนะคะ แต่อันนี้ก็วิ่งเงียบไหมมันก็เงียบนะ แต่ไม่เชิงว่าแบบว่าจะต้องดังประมาณเหมือน MT แล้วก็มาดูตรงเบรกค่ะ เบรกสีเขียวแบบเนี้ย อันนี้เป็นสีเขียวมะนาวที่คล้ายๆสีเรืองแสงเนาะ แอนก็มองว่ามันคล้ายๆสีเรืองแสง ถ้าตอนกลางคืนนี้ถ้ามันเรืองแสงได้นี่ทำให้แล้วค่ะเนี่ย อันเนี้ยจะได้เด่นเลย จอดอยู่ก็เด่นเรืองแสงออกมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าใส่นะคะเป็น 20Z ตัวปั๊มเบรกเนี่ยมันจะ 6 pot การจับจานของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนเบรกเดิม เบรกเดิมถามว่าดีไหมดีค่ะ แต่ตัวเนี้ยเขาเพิ่มเบรกเนี่ยเพื่อให้มันจับจานเบรกเดิมดี เบรกดีกว่าเดิม มันจะได้จับจานได้อยู่หนึบกว่า เพราะว่าถามว่าเบรกเดิมดีไหมมันดีอยู่แล้ว แต่ลูกค้าอยากให้มันดีมากกว่านี้ เพราะว่ามันดีได้มากกว่านี้ ลูกค้าก็เลยเลือกใส่เป็น 20Z นะคะ ด้านหน้าเนี่ย 6 pot แล้วก็ดิจานเนี่ยอยากให้มันกัดลายแบบดูใหญ่ๆ ดูดิจานใหญ่ๆ ก็จะแนะนำให้เป็นตัว 410 มิลกำลัง fitment หรือว่าดิจานที่โชว์หน้าเบรกอ่ะมันจะได้สวยกว่านะคะ ตัวเนี้ยที่ลูกค้าใส่นะ มันย่นระยะการเบรก พี่อยากจะได้แบบเบรกยาวๆหรือเบรกสั้นๆเลือกเอาได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าใส่ชุดโหลดมาด้วยเป็นชุดโหลดที่ลูกค้าหลายคนเลือกอยู่แล้วเป็นชุดโหลด Profender ที่สามารถปรับความนุ่มความแข็งได้พี่จะเอาความแข็งแค่ไหนอะอยากจะได้ความนุ่มแค่ไหนแล้วตอนนี้นะที่ลูกค้ากำลังถกเถียงกันอยู่อยากได้ Profender ที่มันเป็นตัวท็อปไอ้ท็อปของพี่เนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายท็อปละตอนนี้มีทั้งตัว 90,000 มีทั้งตัวแสนมีทั้งตัว125,000เป็นตัว T-Way ไอ T-Way นั่นแหละลูกค้าบอกว่าแม่บ้านไม่อนุมัติ ยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็เลยบอกว่าเอางี้ค่ะพี่ ลองให้เขามาดูก่อนว่าไอ T-Way เนี่ยเวลาที่ลูกค้าใส่กันเนี่ยเขาใส่เพราะว่ามันสามารถปรับได้ทั้ง high ได้ทั้ง low แล้วก็ปรับความนุ่ม ถ้า T-Way เนี่ยปรับ low speed ได้ปรับ ไอ T-Way เนี่ยแม่บ้านไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้ตัว120,000เลยเหรอจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ลูกค้าเนี่ยเขาตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันปรับได้ทั้ง speed ได้ high speed ก็ได้แล้วก็ปรับ rebound ได้ด้วยเขาก็เลยบอกว่ามันคุ้มกว่า จริงๆก็คุณพ่อบ้านก็ต้องไปคุยเอาเนาะว่าอยากได้แบบไหนจริงๆอ่ะคุณแม่บ้านก็ คงจะมองว่ามันแพงเพราะเขาไม่เข้าใจต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเวลาที่ลูกค้าลงเนินบ้างหรือว่าขับความเร็วเท่าไหร่แล้วเวลาที่รู้สึกว่าตกหลุมบ่อยๆหรือว่าต้องขึ้นเนินบ่อยๆอันเนี้ยคุณแม่บ้านถึงจะเข้าใจต้องพาเขามานั่งก็บอกเขาไปเลยว่าเนี่ยเราก็เปลี่ยนตัว T-Way ไปเลยจะได้ลองไปเลยว่ามันเป็นแบบไหนอันนี้ก็เลยจะได้คุณพ่อบ้านก็จะได้แบบว่าไม่ต้องมาเถียงกันแล้วเปลี่ยนไปเลยให้มันจบๆนี่แอนก็แนะนำไปว่าเอางี้พี่เดี๋ยวยังไงค่อยบอกแอนอีกทีนึงนะคะสุดท้ายแล้วเขาจบเป็นตัว Profender ตัวธรรมดาไม่ได้ตัว T-Way นะเขาบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อนไอ T-Way เดี๋ยวพี่มาเปลี่ยนใหม่อีกทีนึงก็ได้ เขาก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวแอนก็จัดเป็นตัว Profender Sub Tank ที่สามารถปรับได้8ระดับอันนี้ก็สามารถปรับความนุ่มความแข็งของเขาได้อยู่แล้วนะคะมาดูด้านถัดไปบ้างดีกว่านานละ ไอตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องรอบคันมาให้นะคะก็จะมีกล้องตรงนี้ตรงหูกระจกแล้วก็มีไฟสองข้างนี่เห็นปะมีให้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้นะคะใส่เบ้ารองมือให้เรียบร้อยเบ้ารองมือเนี่ยต้องใส่เข้าไปเพราะว่าการรอยเล็บคุณแม่บ้านเวลาที่ล้วงเปิดเนี่ยมันจะโดนสีตัวรถเนี่ยไอตัวฟิล์มเนี่ยจะไปก่อนเลยนะคะบวกกับคิ้วกันศาสตร์ก็ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยแหลกหลังคาสีดำฟิล์มที่แอนพูดถึงว่าฟิล์มเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าหลายคนที่รู้สึกอยากจะได้แบบเป็น80ถามว่า80เดี๋ยวมันได้ไหมมันได้ค่ะแต่แค่ว่าการมองวิสัยทัศน์มันอาจจะดู drop ลงเยอะมากๆในตอนกลางคืนที่มองไม่ค่อยเห็นวิสัยทัศน์เวลาถอยอาจจะต้องลดกระจกลงหรือถ้าลูกค้าบอกว่า พี่ไม่เอา80อ่ะเป็น60รอบคันก็ได้ละ 60 รอบคันเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามองวิสัยทัศน์ง่ายขึ้น แต่ในระหว่างตอนเช้านะคะ ตอนกลางวันเดินทางเนี่ยอาจจะแบบว่าดูแสงส่องเข้าไปนิดนึง อาจจะดูรู้สึกว่ามันอาจจะดู ร้อนแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนก็อาจจะเลือกเป็น 60 ซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันมองง่ายกว่า มาดูด้านหลังต่อค่ะ ด้านหลังนะคะของเรานี่ที่ใส่เข้ามา ตัวนี้เราไม่ใส่ไม่ได้เลย ถ้าใส่เบรกแล้วเปลี่ยนเบรกแล้วต้องใส่ตัวนี้เข้าไปเป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ลูกค้าหลายคนเจอปัญหาพบเจอบ่อยมาก หลายคนอาจจะเจองานจีนก็ได้ แต่บางคนอาจจะเจองานที่เป็นงานที่ ไม่ตอบโจทย์ลูกค้า หรือเขาใส่ให้อะไรไม่รู้ลูกค้าอาจจะงงนิดนึง ไอตัวเนี้ยที่เราใส่เป็นตัว Brembo เนี่ยมันไม่ใช่สำหรับรุ่น Everest มันเป็นตัวบิวมันเป็นตัวที่ Panamera แท้ถอด ซึ่งเอามาบิวกัดลายมาเป็น Brembo ซึ่งจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยเอามาบิวเพื่อให้ใส่กับ Ford Everest ได้ และเขาต้องใส่เพราะว่าตัวเนี้ยของรุ่น Everest เนี่ยมันเป็นเบรกไฟฟ้า ซึ่งมันมีเบรกเนี่ยมันไม่ใช่ดึงคันโยกแบบเมื่อก่อนแล้วไงมันไม่ใช่เบรกมือแบบนั้น แต่มันเป็นเบรกไฟฟ้าแล้ว ก็เลยต้องใส่เข้าไปเพื่อให้ไฟเบรกเนี่ยมันไม่โชว์ไปที่หน้าจอ ถ้าโชว์เนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่างานจีนเวลาที่พี่ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้าตัวนี้นะคะ พอใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโชว์แล้วค่ะ ก็เอาให้มันตรงรุ่นก็พอ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยหลายคนยอมจ่ายในราคาที่แบบ แสนบวกบวก200,000บวกนะคะ ก็อาจจะต้องได้งานดี มาดูด้านถัดไปกันบ้างดีกว่า ตรงนี้ที่จะต้องมีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่ารถที่มียูโรไฟนั่นเองนะคะ ก็จะมี AdBlue ที่เขาช่วยให้ เขม่าวควันของรถเนี่ยมันไม่มีกลิ่น ตัวนี้ต้องให้ผ่านมาตรฐานยูโรไฟนั่นเอง นี่มาด้านหลังต่อ มาดูคาดท้ายคาเย็นที่ลูกค้าหลายคนเจอบ่อยเห็นบ่อยเลย เพราะว่ามันเป็นคาดท้ายคาเย็นของพอร์ชนั่นเอง แต่ว่าอันนี้เราเอามาใส่ในรุ่น Everest แล้ว Everest เนี่ยถามว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวแอนเปิดให้ดู เนี่ยเวลาไฟอ่ะมันขึ้นอ่ะ มันจะเป็นเส้นๆเลยนะ เห็นปะมันเป็นเส้นสีแดงๆอย่างเงี้ย อันนี้จะสว่างเลยแสบตาเพื่อนร่วมทางอาจจะโดนด่าได้ ไม่ใช่นะคะเขาด่ามาเราก็ไม่ได้ยินหรอกค่ะอันนั้นนะ แล้วก็มีอักษรมีไฟคำว่า Everest เนี่ยเวลาถอยมันจะขึ้นแสงสีขาว เวลาเบรกมันจะขึ้นไฟสีแดง แล้วอันนี้ลูกค้าใส่เข้าไปก็บอกว่าโอเคพี่ชอบเพราะว่าพี่อยากให้มันเด่นคำว่า Everest นี่ก็จะดูสวยดูแบบหล่ออ่ะทีนี้ลูกค้าหลายคนอาจจะพลาดไม่ได้เลย ถ้าอยากจะได้แบบนี้นะคะ แอนแนะนำเลยว่าให้ใส่ไฟแบบนี้เข้าไป มันจะดูสวย มันจะดูเด่นมากๆ แล้วก็บวกกับชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่ง AKC ที่หลายคนอยากจะเลือกทำสีเหมือนกันนะคะ ทำสีได้ไหม ทำได้ค่ะ จะทำสีแดงหรือสีดำหรือจะตัดกับเทา ซึ่งตัวรถเนี่ยถ้าอย่างแนวคุมโทนเนี่ยแอนจะแนะนำให้เป็นสีดำเงา หรือดำด้านจะซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจะได้ดูตัดกันมากกว่านะคะ แล้วก็บวกกับตรงนี้ค่ะ นี่ท่อ <laughs> เป็นท่อคู่ออกข้างนั่นเองตัวนี้นะคะเป็นท่อที่ลูกค้าใส่เข้ามาถามว่าเสียงมันเล้าไหมมันก็ไม่ได้เล้าอะไม่ได้เล้าขนาดนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างเสียงมันจะออกแบบบุ๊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 บมันก็ไม่ได้ดูแบบดังขนาดนั้นนะคะเอ้ยแอนลืมให้ดูตรงนี้นี่ ประตูท้ายไฟฟ้าซึ่งมีในรุ่น EVEREST Sport นั่นเองนะคะตั้งแต่สปอร์ตธรรมดาแล้วแหละ แล้วก็สปอร์ตบวกแพ็คก็มีเหมือนกันแต่ถ้ารุ่น Trend ไม่มีนะคะแล้วอันนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้าที่ลูกค้าหลายคนก็อาจจะชอบตรงที่ว่าไม่ต้องมาดึงเองแล้วไง อันนี้ไม่ต้องดึงนะอันนี้ปล่อยให้เขาเปิดได้เลยแล้วก็ด้านในนะคะขนของสัมภาระได้จุๆเลยก็เนี่ยของที่ลูกค้าแต่งนะคะอาจจะต้องส่งกลับคืนเพราะมันไม่สามารถเทิร์นได้นะคะอันนี้อาจจะต้องให้ลูกค้าเอากลับไปด้วยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นชุดโหลดชุดเบรกนะคะก็คือมีกลับมาให้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็อันเนี้ยเบาะพับไฟฟ้าไหมไม่ใช่ค่ะเป็นเบาะพับธรรมดาแล้วก็เวลาปิดนะคะนี่เวลากดปิดนี่ กดปิดแค่นี้เขาก็ปิดให้เลย แล้วก็กล้องนี่กล้อง360มันมีด้านหลังด้วยนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดด้านหลัง4จุดมีให้เหมือนเดิมเลยมาดูด้านหน้ากันต่อนี่ มาเดี๋ยวแอนจะเปิดด้านหน้าให้ดูเลยนี่ อันนี้คือภายในของรุ่น Everest นั่นเองนะคะเป็น EVEREST Sport คือดูแบบว่าสปอร์ตสมชื่อจริงๆพวงมาลัยไฟฟ้านะคะหน้าจอคอนโซลกลางได้ขนาด12นิ้วเลยให้ใหญ่มากถ้าหลายคนอาจจะบอกว่ามันหน้าจอเดิมมันเท่าไหร่แค่10นิ้วนะคะถ้าเป็น EVEREST Sport ธรรมดาจะเป็นแค่10แต่อันนี้เป็นแพ็คมาจะให้ขนาด12นิ้วนะคะแล้วก็มีคอนโซลด้านหน้านะคะเกียร์ออโต้6 speed อันนี้คือรูปเกียร์ของเขานะคะแล้วก็นี่เบรกมือไฟฟ้าที่แอนพูดถึงตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมี auto start stop นะคะช่องแก้วน้ำนี่แล้วก็ช่องกุญแจแล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สาย ก็อันนี้คือด้านในนะก็มีเห็นปะอันนั้นก็จะเป็นช่องเก๊ะสัมภาระนะคะแอร์แยกซ้ายขวาอิสระหน้าจอเป็นระบบสัมผัสตัวหน้าจอเนี่ยเราสามารถเปิดดูกล้องได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะของเราเนี่ย เห็นไหมกล้องบันทึกเหตุการณ์พี่ไม่ต้องเดินสายแล้วค่ะแค่เสียบสาย USB ตรงนี้ด้านข้างเนี่ยก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้แล้วแล้วก็พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามีโหมด Adaptive Cruise Control อยู่ฝั่งนี้นะคะโหมดพวกฟังก์ชันต่างๆก็จะอยู่ฝั่งนี้อันนี้คือเดี๋ยวเราค่อยมาดูฟังก์ชันอีกนิดนึงนะคะไฟของเรานี่จะอยู่ด้านข้างนี่ไฟเราจะอยู่ตรงนี้สามารถที่จะปรับนะคะปรับไฟสูงต่ำหรือว่าจะเปิดด้านท้ายของตัวรถก็สามารถเปิดได้แล้วก็ปรับไฟหรี่แสงภายในห้องผู้โดยสารก็ได้เหมือนกันเบาะมาดูเบาะอีกเบาะเป็นเบาะแบบพับไม่ใช่แบบพับ <laughs> ปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนั่นเองนะคะพยุงหลังเดินหน้า ขึ้นสูงลงต่ำก็สามารถปรับได้หมดเลย นี่เห็นไหม อันนี้คือสีภายในของรุ่นสปอร์ตนะ ที่เขาแบบยังไม่ได้ wrap ด้านในนะคะ อันนี้คือโดยประมาณการคร่าวๆ อันนี้โดยประมาณการคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ะแอนพูดผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ พี่ๆคนไหนถูกใจรถคันนี้อยากได้อยากแต่งแบบนี้อยากได้แบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนมาแนะนำแนวทางการแต่งให้กับพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้แอนแต่งแบบนี้นะคะ สามารถสายด่วนหาแอนได้เลยนะคะ ที่ 0659566558 หรือจะทักแชทสอบถามเพิ่มเติมที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ